โอ้แต่เสียงเงียบเลยนะ
อันนี้ส่วนต่าง
อันเนี้ยถ้าสตาร์ทเครื่องไว้นี่ไม่รู้นะว่าดีเซลนะเนี่ยเมื่อก่อนมันสะท้านเลยนะ
นั้นเลย ใช่ครับ
จับพวงมาลัยนี่สะท้านนะเมื่อก่อนเนี่ย
นี่นะ พี่แม่ฟังดีๆถ้าเกิดมีสิ่งที่เคลื่อนไหวด้านหลังนะครับคนเดินมาเนี่ยมันเบรกตึกเลยนะผมยังไม่ได้แตะเบรกเลยมันเบรกให้เลย
อ๋อเหรอ เอาละครับกลับมาเรียบร้อยนะฮะไปเมืองจีน
ครับ สนุกเลย
นะ
<laughs>
อ๋อ
ฟัง story จากเซี่ยงไฮ้พี่แมนเล่าให้ฟังเมื่อกี้
สนุกสนาน
ครับครับ
วันนี้ก็พี่ต้นมาเลย
ครับมาอุ้มเลย
ทันทีเลยอุ้มมาเลยนะครับนี่คือครั้งแรกพี่
<laughs> ครับ ครับ
ที่ได้ทดลองขับเจ้า Raptor ดีเซล
ก็
2.0 ลิตร
คันแรกๆของเมืองไทยเหมือนกันนะ
โอ้โห 1769
ถูกกว่าเบนซิน
รุ่น เบนซิน
150,000 บาทนะฮะราคาสูงกว่า
นะครับ
gen แรก 40,000 บาท
อุปกรณ์ก็ครบนะ
ครบฮะครบ
มีบางอย่างเท่านั้นที่ลดลงไป
ครับ
นะก็ไม่เยอะหรอก
ครับ ครับ
แต่ที่สำคัญประหยัดน้ำมัน
คนไทยกับความดีเซลความประหยัดนี่ถูกใจเลยถูกใจมาก
นะ นี่คือการใช้งานจริงๆ
ใช่ครับเป็นรถที่ขับได้ทุกวัน
นะครับรถที่ใช้งานได้ทุกวัน
ครับ
นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเจ๋งจริงไหม
โจทย์พี่แมนคือชีวิตเมืองคนเมือง
ชีวิตคนเมือง
ถ้ากลางทุ่งกลางป่าเนี่ยเก็บไว้เรียบร้อยแล้ว
พี่ต้นจัดการไปแล้วกัน
ครับครับ
นะครับและนี่ก็อยู่ใกล้บ้านนะครับแฟชั่นไอแลนด์
ครับ ครับ
นะครับเมื่อกี้ลองจอดดูก็จอดสะดวกนะถือว่าเป็นรถกระบะรุ่นแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ที่มีจอกลางที่ใหญ่นะครับ
ครับ นี่พี่แมน interface นี่ใหม่หมดนะเบนซินไม่ใช่แบบนี้นะครับ
อ๋อเหรอ
อันนี้ไม่เหมือนใครเลย นะฮะถ้าจะเหมือนก็คือตัว Stormtrak Stormtrak อันนั้น1.4 ล้านอยู่แล้วอันนี้ยังคืออะไรผมยังไม่รู้เลยเนี่ยสเก็ตเนี่ยพี่แมนเนี่ย
วาดรูป
นั่นน่ะสิ <laughs> ทำอะไรเนี่ยแต่คือให้รู้ว่ามันเป็น interface ใหม่เบนซินไม่มี
อ่า
อันนี้ใหม่กว่าใหม่กว่าอีก
นี่ใหม่ แปลกฮะ
ใหม่กว่าอีกเดี๋ยวต้องไปถาม
ต้อง
นะฮะเนี่ยภาพนี้ชัดเจนนะอันนี้
นี่ชัดแจ๋วเลย
auto hold อยู่แล้วนะฮะโหมดออฟโรดนี่ก็เป็นที่รู้อยู่แล้วว่ามันมีกล้องรอบคัน อันนี้คือ diff lock หลัง
อ๋อ
นะครับ
นี่
นะฮะ diff lock หลังอันนี้ก็เป็น HDC หนึ่งเดียวนะครับพี่แมนยกกล้องมานิดนึง HDC เนี่ยจะเชื่อมนะฮะจะเชื่อมเซตบวกเซตลบอันนี้ลงเนินนะฮะ
อ๋อตรงนี้
station 7โหมดเนี่ยอันนั้นจัดการให้เรียบร้อยละ ที่หายไปคือ diff หน้าครับปุ่มนี้หายไป
อ๋อผมนี่หายไป
ปุ่มนี้ไม่มีนี่ diff หลัง diff หน้านี่หายไป
จำเป็นไหมดิฟนะ
ก็ไม่จำเป็นหรอกครับ ผมแข่งรถมาทั้งชีวิตผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ diff หน้าหรอก
ไม่ได้ใช้
แล้วก็ diff หน้าเนี่ยมันอยู่ในโหมด four low ด้วย four low ทั้งชีวิตโอ้โหจะใช้เมื่อไหร่ยังไม่รู้เลย นะครับ four low ก็ใช้น้อยก็ใช้งานปกติซื้อใช้งาน <laughs> ไม่ได้ซื้อไปเที่ยวป่า
ใช่
นะฮะนานๆถึงจะออกทริปทีอะไรทีก็ไม่ถึงขนาด four low หรอกนะครับ
อันนี้กล้องไหนเนี่ย
อันนี้กล้องหน้าครับ
กล้องหน้าเดี๋ยวลองจอดดูดิ
กล้องหน้า กล้องหน้า
จอดให้ดู นี่เข้าเกียร์นะเข้าเกียร์นะครับ
ครับ
ลองจอดในช่องจอดดูนะนี่คือช่องจอดจริงนะของ
ครับ อ๋อ diff หลัง diff หลังทำงานปลด
อ๋อดิฟหลังทำงาน
diff หลัง ไปต่อ
ตกใจครับ
ครับ
นี่
อันนี้เป็น warning นะ เวลากด diff หลังเนี่ย
อ่า
มันจะมีเฟืองหลังที่มันจับพร้อมกัน
อ่า
ล้อหลังเนี่ยมันจะอยู่ในพื้นที่ทุรกันดาร
อืม
อย่างคอนกรีตแบบนี้มันฟรีทิ้งไม่ได้ไง
อ๋อ
นั่นเฟืองที่มันดังตึ้งเมื่อกี้เนี่ย เป็นเฟืองที่มันต้องบังคับให้ล้อซ้ายกับล้อขวาเนี่ยทำงานพร้อมกัน แต่มันมีอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปควบคุม
อ่า
ถ้าถามว่าตึ้งพวกนี้มันเตือนแล้วนะครับ
อืม เออ
เตือนแล้วก็ยังใช้งานได้ปกติอาจจะดูกล้อง
นี่ ชัดชัด ลอง มีมุมบนให้นะครับ
เนี่ยฮะมีเตือนติ้ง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 เตือน
อ่า
นะครับถ้าเกิดมีสิ่งที่เคลื่อนไหวด้านหลังนะครับ
อืม
คนเดินมาเนี่ยมันเบรกตึ๊กเลยนะผมยังไม่ได้แตะเบรกเลยมันเบรกให้เลย
เอาเหรอ auto brake
auto brake ครับ auto brake ครับ
อืม
auto brake
อ่าอ่ะงั้นเดี๋ยวลองขับดูโอ้แต่เสียงเงียบเลยนะ
อันนี้ส่วนต่าง
อันเนี้ยถ้าสตาร์ทเครื่องไว้นี่ไม่รู้นะว่าดีเซลนะเนี่ย
คืออย่างนี้ผมใช้2คันตั้งแต่ปี 18กับปี 19 มันดีเซลมันต้องสั่นมันต้องดัง
อ่า เออเป็นไง อ๋อ
แต่คันนี้ต่างเลย
เออไม่มีสั่นเลยอ่ะ
ขึ้นมาเนี่ยฮะช่างภาพเขาบอกว่าเฮ้ยมันเงียบพี่ต้นบอกเงียบจริง
เออ
เงียบจริงแต่สิ่งที่เงียบของมันเนี่ยมันลำโพงยังทำงาน3อย่างนะพี่แมน
อ่า
1เสียงเพลงปกติ2 ยิงความถี่ตัดเสียงรบกวน
อืม อืม
นะฮะ3ก็ยังมีเสียงเครื่องนะเสียงท่อมีเสียงสังเคราะห์ออกที่ลำโพงแต่เราก็จะได้ยินชัดแต่ไม่ดังนะครับอยู่ในโหมดสปอร์ตกับโหมดบาฮาเนี่ยเสียงเนี่ยเสียงเครื่องแล้วสั่นละเอียดไม่มีเลย
ฮะ อ๋อ อืม อืม อืมตอนละเอียดแปลว่าอะไร
สั่นแบบเขย่าเล็กๆอะครับเหมือนพวงมาลัยอย่างเงี้ยนี่คือดีเซลสตาร์ทเครื่องติดเครื่องเนี่ย
อ๋อ เออ
ไม่มีเลยครับ
เออ
ต่างกับรุ่นอื่นต่างกับรุ่นอื่น
เมื่อก่อนมันสะท้านเลยนะ
ใช่ครับ
จับพวงมาลัยนี่สะท้านนะเมื่อก่อนเนี่ย
นี่นะ พี่แม่ฟังดีๆต้องเปิดกระจกนะ พี่แม่เร่งเครื่อง
อืม
ฮะ เบา
เบา
เครื่องดีเซลเนี่ย balance ใหม่
อ่า
balance ใหม่เสียงเบามาก
คือเดิมนี่ตอกพอเลย
โอ้ดัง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 นะฮะแล้วก็ท่อใหม่ทั้งหมดไอดีใหม่ทั้งหมดไอเสียใหม่ทั้งหมดเดี๋ยวพี่แมนขับจะรู้ว่า
อ่า อืม
Raptor คันเนี้ยหน้ามันไม่ทิ่ม
อ่า
หน้ามันจะแหงนมันจะเสมอกันเลยผมต้องบอกว่ามัน
อ่า
balance ใหม่เอาเครื่องวางต่ำลงถอยมาข้างหลัง
อืม
นั้นเบรกเดี๋ยวหน้าไม่จิ้มโอ้โหเวลาเลี้ยวเนี่ยชอบมาก
อ่า
นะครับแล้วก็ยืนยันว่า ถึงแม้ว่าช่วงล่างปรับไม่ได้นะไม่ใช่ live valve นะอันนี้ดีกว่า
อืม
เพราะว่าที่โคราชที่ผมขับมาเปรียบเทียบ2คันนะที่แมนที่มันเห็นคลิปนะ
อ่า
ไอ้เบนซินเนี่ยก็เร็ว คันนี้ก็ไม่ได้แพ้เลย
อืม
ใกล้เคียงมาก
อ่า
แล้วพวงมาลัยเนี่ยเดี๋ยวพี่แมนลองขับเลยแต่พี่แมนลองขับในเมืองดูว่าการขับพวงมาลัยไฟฟ้าที่เขาเซตไว้ให้ตามโปรแกรมปกติเนี่ย
อืม อ่า
มันขับง่าย
เออ
มันขับง่าย
อ่า
เนี่ยฮะเสียงรถเนี่ยผ่านมาข้างหน้าเนี่ยเสียงรถเข้ามาในรถเราเนี่ยแทบไม่ได้ยินเลย
อ่ะเดี๋ยวลง อ่า ใช่เนี่ยเสียงรถ
เก็บเสียงดีมาก
อ่า
เก็บเสียงดี
อ่ะเดี๋ยวไปลองขับกันครับ
ครับ
นะครับก็อยู่บน Raptor 2.0 ดีเซลนะครับ
ครับ เทอร์โบลูกแรกเนี่ยลูกเล็กจะเป็นเทอร์โบแปรผันเทอร์โบลูกที่2เนี่ยจะเป็นเทอร์โบไซส์ใหญ่ขนาดใหญ่
อ่า
ทั้ง2ลูกเทอร์โบเนี่ยทำงานไม่เหมือนกัน
อ่า
เวลาออกตัวเนี่ยช่วง1,000 รอบ 2,000 รอบเทอร์โบลูกเล็กทำงาน นะครับก็จะกระฉูดเลยไปเร็วขึ้นนะครับพอขึ้นไปถึงเกือบ
อืม
3,000 รอบ 2,500 2,600 อันนั้นเทอร์โบลูกใหญ่รับช่วงแล้ว
อืม
ทั้งสองลูกจะทำงานไม่พร้อมกันจะส่งกำลังไปหาลูกใหญ่
อ่า
นะฮะอันนี้เรียกว่า bi-turbo นะครับจริงๆก็ว่าเทอร์โบคู่ก็ไม่ผิดหรอกแต่มันก็ไม่ค่อยตรงกับ twin turbo เท่าไหร่
อืม
นะ twin turbo ก็จะเป็นเบนซิน V6 อะครับทำงานอีกแบบ
เดี๋ยว
ก็มีคำถามเยอะครับที่ถามว่าดีเซลเนี่ยประหยัดไหมประหยัดแน่นอนครับถัง
อืม
80 ลิตรเนี่ยนะฮะต่อให้ระยะทางเหลือศูนย์นะฮะที่นับถอยหลังเนี่ย แล้วศูนย์ก็เติมได้แค่ 70 ลิตรนะฮะมันจะเก็บไว้ในใต้ถังอีก
เออทำไม เพราะอะไร
<laughs> เป็นระบบ safety ครับ
safety
ครับ แล้วระยะทางที่เหลือเนี่ยต้องหาร 70 ในใจนะครับเพราะว่าที่เหลืออีก
อ่า
10 ลิตรเนี่ยเอาไว้เป็น safety สุดท้าย
อ่า
นะครับเรายังพอคลานไปได้อีกอย่างน้อย 100 กิโล
100เลยเหรอ
ครับประเทศไทยเนี่ยมีความถี่ปั๊มน้ำมันเยอะที่สุดในโลกแล้วครับ
เออ
นะฮะ พี่แมนเคยไปมาหลายประเทศเดี๋ยวมันกลับจีนด้วย <laughs> นะฮะไม่มีใครมีอะไรนะความถี่เท่ากับเมืองไทยแล้วครับ
เออ คือมันนุ่ม
ที่มันดึงอย่างนี้นะพี่แมนกดไปอย่างนี้ผมจะโดนดึงไปเรื่อยๆดึงเติร์ดเติร์ดเนี่ยแรงจีอ่ะ
นุ่ม เออ
ครับถึงบอกว่าอันนี้มันเป็นหนึ่งเดียว
เนี่ย
ขับเอเวอเรสต์ก็ไม่ดึงเท่านี้นะผมยืนยันเลยนะ
เออ
ขับเรนเจอร์ก็ไม่ดึงเท่านี้มันจูนมาครับนี่มันจูนมาให้มันเกิดมาเป็น
เพราะมันโจรมา อืม
Raptor ดีเซลนะ ถ้าไม่ได้ขับเนี่ยก็มองว่ามันก็เหมือนเครื่องเดิมแต่ความจริงไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลย
อืม
นะฮะ มันก่อนเปิดฝากระโปรงคู่กันเนี่ยพอเปิดมาคันนี้ว้าวเลยนะ
เออ
มันหายไปไหนหมดนะ
<laughs>
<laughs> space อย่างที่บอกอะฮะที่ว่าศอกหนึ่งจากเครื่องลดลงไปเนี่ยมันเกิดการ balance ใหม่หมดเลย
อ๋อ
วางน้ำหนักใหม่ นะฮะแล้วก็ขับกับขับเนี่ยฮะมันไม่มีอะไรเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ
เออ
อ่ะอันนี้ไปแบบ normal นะพี่แมนขับปกติเลยนะเดี๋ยวผมจะไปสปอร์ตให้
เออ
สปอร์ตแล้วครับ แต่ยังญี่ปุ่นอยู่นะ <laughs> เสียงแต่ยังไม่สมฐานะครับ
เบรกเป็นไง
ก็ถ้าใช้เบรกไฟฟ้าต้องเรียนรู้กับมันนะฮะพี่แมนก็
อืม ต้องเผื่อนิดนึงนะ
ไม่เรียกเผื่อ ใช้น้ำหนักเบรกกดไปสัก 20% แล้วก็เพิ่มน้ำหนัก
หนัก อ๋อ
กดแล้วก็เพิ่ม
อืม
ครับ
ว่าบางคนไม่เข้าใจอาจจะ
มันเหมือนเลียเบรกอะครับมันเหมือนเลียเบรก
เออ
เราเนี่ยโดนตั้งแต่รุ่นคุณพ่อสอนมาว่าอย่าไปเลียเบรกนะเบรกร้อนนะไหม้นะแต่พอเป็นเบรกไฟฟ้าปุ๊บต้องเลียเบรกทันทีเลย
เออ ต้องเลีย
ต้องเลียเบรก
อืม
อันนี้เป็นสปอร์ต
อ๋อสปอร์ตก็จะคล่องตัวขึ้น
ครับแล้วสปอร์ตนี่ฮะระบบการส่งกำลังเนี่ยมันจะโดนเด้งมาเป็น
กระฉับกระเฉง
4A โดยอัตโนมัติ นะครับมันก็แปลว่ามันจะขับล้อหลังเป็นปกติเราก็จะให้ล้อคู่หน้าเนี่ยนะฮะให้ยืมช่วยด้วย
อืม
เสียงที่ได้ยินเนี่ยเป็นเสียงสังเคราะห์
อ๋อเหรอ
อยู่ในลำโพงครับ
เพื่อความมัน
คันเก่าผมก็เก่าแล้ววัน4 ปีแล้ว <laughs> ก็ได้ยินเสียงแบบนี้ครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับผมจะสลับโหมดไปให้เรื่อยๆแล้วก็ไม่บอกพี่แมนว่าโหมดอะไร
อ่า
พี่แมนมีหน้าที่กดโอเคปุ่มนิ้วขวาอย่างเดียว
อืม โอเคอ่ะ
กดไปเรื่อยๆครับ
โอเคอ่ะ
โอเคไปเรื่อยๆใช่อันนี้คือโหมดที่สนุกที่สุด
<laughs> ดิฟอ่ะนี่ดิฟ
นะครับ ไม่ครับมันเป็นบาฮาครับ
อ่าฮะ
เสียงเครื่องแล้วก็ ใช้แรงบิดสูงสุดนะครับ500 นิวตันเมตรเนี่ยมันจะค้างรอบไปเลยครับ นะแล้วยกคันเร่งรอบก็จะไม่ลงให้
อืม เหรอ
นะครับ
อ๋อเสียงเร้าใจ
เนี่ยเรากดยกดูครับรอบมันจะค้างครับ
อ๋อเออเออเออใช่
เพราะว่ามันจะคีปแรงบิดสูงสุดนะครับไว้ให้
อ่า
ครับแต่เดิมเนี่ยมันมีบาฮาในแบบขับ2ล้อรุ่นใหม่มีเฉพาะขับ4เท่านั้น
อืม
ครับ แล้วหน้าจอเนี่ยจะให้เห็นไหมฮะจะเป็นส้มสเปรดเลยเห็นไหม
อ่าอ่า
บอกว่าเรากำลังสนุกกับมันเลย
แต่คนที่ไม่ได้ค้นก็ไม่รู้นะ
ใช่ครับ
เขาก็ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไร
แล้วก็มองเห็นด้านซ้ายเห็นไหมครับ traction จะโดนตัดออก นะฮะ
อ่า
ABS ก็จะเหลือแค่ 10%
อ๋อ
นะครับเบรกก็จะหัวทิ่มจึกๆเลยทีเนี้ย <laughs> นะฮะ
อ่า อันนี้ก็ใช้สำหรับออฟโรดเท่านั้น
ก็ถูกต้องครับเพราะทุกสมรรถนะกำลังเนี่ยจะเอามาให้โปรแกรมนี้โดยเฉพาะเลย
โลไฮ
อันนี้กลับมาเป็นปกติเป็นสังคมเมืองแล้ว <laughs> เห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็น sand เห็นไหมฮะเป็นทรายอันนี้ก็จะมีสลิปเยอะหน่อย
ทราย
ป้องกันสลิปใช่ไหมฮะคนรอบอันนี้ก็ใช้รอบเยอะ
โคลน ถนนลื่น
ลื่นก็ slippy ครับอันนี้ก็เป็นสปอร์ตนะฮะอันนี้ก็กลับเป็น
สปอร์ต
normal ปกติครับ สปอร์ตก็จะต่างธรรมดาตรงที่ว่าระบบเนี่ยไป 4A แล้วก็ตัวส่งกำลังเนี่ยนะฮะรอบเครื่องก็จะต่อเนื่องไปให้ตลอดลากรอบได้ จากนี้นะฮะ110 120เนี่ยเสียงลมก็จะเงียบ
อืม
นะครับมีน้อยนี่น้อยมาก แล้วก็ pattern noise ผมไปลุยทั้งลูกรังมาทั้งหินทั้งกรวดเลยมาก็น้อยมากครับ
แล้วมันเหมาะกับอะไร
เหมาะกับการ
Raptor ดีเซลเนี่ย
ใช้ชีวิตประจำวันสำหรับติดต่อธุระปะปังทำงานเดินทาง
ขนของ
ขนของก็ได้ไม่เยอะหรอกครับ300โล400ท้ายแอ่นแล้วครับเนื่องจากมันเป็น coil spring หลังนะครับ แล้วก็ตรงเรือนเพลาท้ายเนี่ยมันจะเป็นวัดลิงก์มันจะมี2แขนคอยพยุง
อืม
แปลว่าทุกหลุมทุกเนินเนี่ยนะฮะมันจะให้ตัวได้ดีกว่าระบบแหนบ นะครับเป็นกระบะหนึ่งเดียวที่ด้านหลังเป็น coil spring วันที่ Ford เหมือนกันเนี่ยถ้าเอเวอเรสต์ก็อีกหลักการหนึ่ง
อ่า
อันนั้นช็อคอัพอยู่ด้านนอกเหมือนกันเหมือนแบบคันนี้ฮะแต่สปริงแยกข้างนอกแยกมันอยู่ด้านในต่างหาก แต่ถ้าเป็นเรนเจอร์ก็จะเป็นแหนบบวกช็อคอัพที่อยู่ด้านนอกแหนบ
อ่า
แต่ถ้าเป็น Raptor เนี่ยนะฮะสปริงแบบ coil over shock นะฮะอยู่นอกแหนบ นะฮะคันนี้ก็จะมีความนุ่มนวลสบาย
แล้วความเด่นของรถรุ่นนี้เมื่อเทียบกับตัวเบนซิน
ประหยัดครับประหยัดแล้วก็ในระยะการ maintenance ของตัวดีเซลเนี่ยระยะยาว มันก็จ่ายน้อยกว่าเบนซินเนี่ยแน่ๆครับเบนซินเนี่ยมันมีหัวเทียนเนาะ
อ่า
แต่ถ้ามีหัวเทียนต้องเติมน้ำมัน95 E20
อืม
นะครับแล้วก็เบนซินเนี่ยปล่อยให้น้ำมันแห้งถังก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวลูกลอยก็จะมีปัญหา
อ่า
นะถ้าปล่อยแห้งถังบ่อยๆเนี่ยนะฮะ ก็อย่างที่สมาชิกที่เขาใช้กันมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนกรกฎาคมสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยที่เขาเจอกันนะครับ
อืม
เติมน้ำมันเต็มถังแต่ระยะทางไม่ขึ้น
อ่า
ต้องดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่นะครับคันที่ใช้เบนซินอยู่แนะนำการเติมน้ำมันทุกครั้งนะฮะถ้าแห้งถัง
อืม
ขอให้ดับเครื่องเพราะว่าระบบลูกลอยที่อยู่ในถังเบนซินเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
อืม
ไม่เหมือนดีเซลดีเซลเนี่ยยังไงก็ได้ครับนั้นท่านที่เจอว่าเติมน้ำมันเต็มถังแล้วก็ระยะทางระยะน้ำมันไม่ขึ้นเนี่ยนะฮะอันนั้นก็แปลว่าลูกลอยมันค้างครับแล้วก็เจอค้างหลายคันด้วย
อืม
แต่ถ้าป้องกันไม่ให้มันค้างก็ดับเครื่องครับอย่าเรียกจุกจิกเลยฮะมันเป็นบุคลิกของรถมันอยู่แล้วฮะมันเป็นแบบนี้ครับ
อ่าแล้ว พี่ต้นขับมาเป็นยังไงบ้าง
ชอบเลยอ่ะ
ชอบหลงเลย
<laughs> หลงเลยมันคนละคันนะครับคนละคันแล้วก็ตอนนี้ราคารถตั้งแต่ปี1819เนี่ย20เนี่ย ก็อยู่ประมาณสัก1 ล้าน 1 ล้าน 1บวกลบอยู่ประมาณเนี่ยครับแล้วแต่ไมล์แล้วแต่ปีก็ถือว่าไม่ตกมากนะ
อืม อ่า
ครับไม่ตกมากถ้าเทียบกับการซื้อขายเมื่อสมัยนู้นมันก็1.7 ล้านใช่ไหมฮะแล้วลงมาเหลือล้านหนึ่ง ก็ถือว่าได้ราคาอยู่
อืม
นะฮะถ้าเทียบกับความเป็นไม่ใช่แบรนด์รถเจ้าตลาดนะนั้นหลายคนก็เอาไป turn บ้างล้านหนึ่งเปลี่ยน
เปลี่ยน <laughs> ทนไม่ไหวหรอก
มันก็อยู่ระยะ 4-5 ปีพอดีอะครับใช่ไหมฮะปี19นี่มันปี23มันผ่อน60งวดหมดแล้วครับ
อ่า ก็คือใครที่ใช้รุ่นเดิมอยู่
ครับ
Raptor เดิมอยู่
ถ้าสนใจ
สนใจก็
ก็ได้เลยแนะนำ
แนะนำ ต้นแนะนำฮะเพราะว่ามันเปลี่ยนหมดจริงๆ
ครับ
ความล้ำสมัยความ
แล้วซื้อมาเพื่อใช้งานแบบนี้
อ่า
ก็ไม่แนะนำเพราะว่าถ้าซื้อมาต้องเดินทางไกลเพราะว่าลักษณะช่วงล่างทั้งเครื่องทั้งความอึดความทนอะไรของเขาเนี่ยมันต้องไปได้ทั่วมันไปได้ทั่วโลกครับ
ครบ อ่า ไปได้ทั่วโลก
ต้องเดินทางไกลๆเลยอย่าบอกว่าไปเที่ยวเพื่อนบ้านต่างประเทศหิมะจีนไม่พอ
อ่า ไม่พอ
ต้องข้ามทวีปพี่แมนคันนี้แล้วยิ่งไปต่างประเทศเนี่ยรถเพื่อนบ้านยิ่งเยอะด้วย
อ่า
อย่างคันนี้ขับไปเวียดนามเนี่ยก็ Ford ทั้งเมือง
อ่า
ขับไปจีนก็เยอะ
อะไหล่ไม่ต้องห่วง
ครับอะไรไม่ต้องห่วงครับแล้วก็ประสบการณ์เคลมนะต้องบอกคำนี้ ผมเชื่อว่า Ford มีประสบการณ์มากกว่าคนอื่นเยอะ
อืม
<laughs> นะครับ อะไรที่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ Ford ดูแลลูกค้าได้เป็นอย่างดีอดีตเนี่ยนะฮะเคลมเปลี่ยนเครื่องเคลมเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนชุด torque นะฮะลูก torque หลุดอะไรอย่างเงี้ยนะน็อต
อืม
เคลมเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่อง โอ้โหเคลมหมดอะ <laughs> เคลมหมดคือเจอมาหมดนะฮะแล้วคันนี้เนี่ยแก้ไขปัญหาหมดเลย
อ่า
แก้ไขปัญหาเดิมที่เคยมีปัญหาจุดบกพร่องของ part บางตัวนะฮะ คันนี้ก็เลยมั่นใจว่า5ปีที่ผ่านตั้งแต่ปี18จนมาถึงปี23เนี่ยเขาถึงปล่อยดีเซลในช่วงนี้อย่างเช่นหน้าจออย่างเงี้ยที่เรียก interface อย่างเงี้ย
อืม
วันนี้ทำดีไซน์พี่แม่ก็จำได้ว่าเราบอกว่าเป็นคนจีน
อ่า อ่า
วิศวกรจีนเนี่ยนะฮะร่วมดีไซน์ ซึ่ง Ford ที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยก็ใหญ่มาก
อืม
พี่แมนไปเดินงานที่เซี่ยงไฮ้มาก็เห็น Ford ด้วยใช่ไหม
โอ้โห ใช่
แล้วอย่างเช่นหน้าจออย่างเงี้ยเนี่ยหน้าจอขนาดใหญ่แบบเนี้ย มันล้ำเกินเพื่อนไปแล้วไงครับ
ใช่
นั่นแปลว่าเราซื้อปีเนี้ย2003เนี่ยต่อให้เป็น 2023 ปี 30 อีก 7 ปีก็อยู่ทรงเนี้ยครับ
อืม
เพราะขึ้นหน้าไปหมดแล้วไงครับ ไปรอแล้ว
เต็มตา
เต็มตา และแอร์เนี่ยนะฮะ 15.5 แล้วก็มีแม็กเย็นกว่าอีก
อืม
ร้อนก็ได้ในเมืองหิมะไปไหนก็ได้อยู่
อืมทะเลทรายสบาย
โอ้สบายมากเครื่องเสียงเนี่ยนะครับถึงไม่ใช่ B&O เนี่ย ผมก็ลองละคนนี้มานั่งคนนี้มานั่งลองเปิดเพลงที่ชอบธาตุทองซาว
อ่าลองสาว
<laughs> โอ้ดังตึมๆเลยอะดังแบบถ้าไม่ใช่หูทองจริงก็ถือว่า
ตึบๆเลย
เป็นรอง B&O บ้างแต่ไม่เยอะ
เออ
เพราะ B&O ก็มีแต่ Raptor เบนซินเท่านั้นแหละ Everest ก็ไม่ได้ Wildtrak ก็ไม่ได้
อืม
Stormtrak ก็ไม่ได้
สรุปถ้าเทียบกันแล้วรุ่นเก่าก่อน
โอ้เทียบรุ่นเก่านี่ต่าง 40,000 เนี่ยอันนี้คันใหม่เลยมีทุกอย่างใหม่หมด
อืม
คุ้มกว่า
อ๋อเพิ่มขึ้น 40,000เองเหรอ
ไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลย ใช่ครับ
ราคา
Raptor X อะครับต่างจากเดิม 40,000 1.72 ล้าน
เออ
นะฮะกับ 1.769 ล้าน้อะ
โอ อย่างคุ้มอ่ะ
อย่างคุ้มถ้าเทียบกับ Raptor เดิมนะ
เออ
ถ้าเทียบกับพี่เบนซินเนี่ย พี่เบนซินเขา1.8 ล้านกว่าตอนนี้เขาขึ้นไป 1919 ก็ถูกกว่า
เออ
150,000 บาท
150,000
กับสิ่งที่มันถูกกว่าเนี่ยไอ้ที่มันโดนตัดไปเนี่ยผมไม่ได้มองว่ามันเสียดายนะ
อืม
มันทำงานได้ดีกว่าโดยที่มันไม่ได้จุกจิกอะนะครับโช้คอัพไฟฟ้า
อ่า
อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไฟฟ้าแบบ mechanic เนี่ยจะจูนมาเยี่ยมจูนมาดีกว่าเดิมเยอะมาก
อืม
พวงมาลัยที่ไฟฟ้าพี่แมนขับมือเดียวเนี่ยขับใช้กำลังนิดหน่อยไม่ได้หนักเพราะ
สบายนะ
มันดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ Ford เนี่ยมีไฟฟ้าให้เฉพาะพี่เบนซินอย่างเดียว
อืม
ถูกไหมครับเสียงที่ออกปลายท่ออันนั้นต้องยอมเพราะมันเป็นมัสแตง
อืม
5.0 มี 5 เสียง เบนซินก็มี 4 เสียงแต่คันเนี้ยก็ยังมีเสียงสังเคราะห์
อืม
ที่ออกลำโพงก็ถือว่าได้แหละแต่ส่วนตัวผมเป็นคนชอบเสียงเงียบอยู่แล้วครับ
อืมเราอายุเยอะแล้วขอสบายสบาย
ร้านท่อ <laughs> ครับร้านถ้อยเสียไม่ได้กินตังค์ผมแล้วผมก็ไม่ได้ฟังเพลงแบบดังขนาดนั้น
เออ อืม
ร้านเครื่องเสียงร้านถ้อยเสียก็ไม่ได้อะไรจะได้ก็แค่ร้านยาง
อืม <laughs> เปลี่ยนยางบ่อย
มันก็เปลี่ยนตามอายุครับ
อืม
<laughs> มันอาจจะหมดบ่อย
แล้วถ้าเป็นรถแข่งอ่ะ
โอ้
แข่งได้เลย
ถูกต้องครับแข่งได้เลยครับมันเป็นรถแข่งที่จดทะเบียนได้
โอ้ เออ
คันเดิมเนี่ยผมยังต้องไปเอากล่องออสเตรเลียมาใส่นะพี่แมน
เออ
ยังต้องไปเปลี่ยนท่อเปลี่ยนอะไรต่อมีอะไร
อืม
เปลี่ยนอินเตอร์แต่อันนี้ไม่ต้องเลยครับแผ่นชัตเตอร์ไฟฟ้าที่ปิดคุมอุณหภูมิอยู่ด้านกระจังหน้านะอันนี้ไม่มีก็ไม่ต้องภายในทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย
อืม เออ
นะครับถึงเนี่ย port 6อย่างนี่ครับ
อืม
จะเอากี่วัตต์อะไรยังไงเนี่ยนะฮะกี่แอมป์ได้หมดมีกล่องมีสายตอบรอไว้เรียบร้อย
เออ
แล้วพอซื้อมาเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะใส่แบตเตอรี่ลูกที่ 2เอาไว้สำรองเหมือนรถใช่ไหมตู้เย็นอย่างที่เคยเห็นกับพี่แมน
อืม อืมอืมอืม
ซึ่งมันไม่ได้ดัดแปลงครับก็ออกแบบแบตเตอรี่ไว้สำหรับวางแบตเตอรี่2ลูกอยู่แล้ว
ใช่
อันนี้มันเป็นหนึ่งเดียวอยู่แล้ว
เหมือนเขาเผื่อไว้เลยอ่ะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องไปดัดแปลง ไม่เสียรถ
ครับ
นะเห็นไหมตอนแต่งนะข้างๆมีมาแต่งครับ
<laughs> อันนี้มาแต่งสวยเชียวสีน้ำเงินแต่ Raptor เนี่ยไม่มีน้ำเงิน
<laughs> อืม
นะครับ รุ่น gen แรกเนี่ยมีสีน้ำเงิน ครับอันนี้ก็ยังคงเป็นสีเทา นะครับแล้วก็มีสีส้ม
เออ
แล้วก็ขาวดำเบนซินมีอะไรเนี่ยมีเหมือนกันทุกอย่างเลย
เออ
นะครับแล้วมองภายนอกเนี่ยก็ไม่รู้เลย
ใช่
ยกเว้นปลายท่อ
อื
เพราะคันนี้มองจากท้ายแล้วไม่เห็นปลายท่อ
อืม
นะครับเป็นซิมีปลายท่อคู่อยู่ที่กันชนท้ายขับทุกวันน่ะทำงานไปต่างจังหวัดบ้างไปไซต์งานบ้างอะไรบ้าง นะครับใช้เงินสดจ่าย บัตรเครดิตธรรมดาบ้างที่ไม่ใช่วิตอมการ์ดนะ
อ่า อืม
<laughs> อันนี้แหละคันนี้แหละ
นี่แหละ
คันนี้แหละ
ใช่เลย
ครับเติม 2,000 บาทก็ได้ 600-700 กิโลเนี่ยถือว่าโอเคแล้ว
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Raptor ดีเซล
ครับ
2.0 ลิตร
สำหรับ EP ที่ผมอยู่กับพี่แมนแต่
อ่า
EP อื่นเนี่ยก็จะมีทั้งบอก7โหมดคืออะไร
ใช่
นะฮะ
ติดตามรายละเอียดได้
เปิดฝากระโปรงเทียบเบนซินดีเซลมีอะไรใต้ท้องมีอะไร
นะ ได้
จัดชุดใหญ่เต็มนะฮะสำหรับ
อ่า
Raptor ดีเซลรอบนี้
อ่า แบบนี้ก็เดี๋ยวผมต้องไปธุระต่อ
มีภารกิจต่อครับ
นะครับเดี๋ยวพี่ต้นไปเอาอีกคันมา
ครับ
นะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโอเควันนี้สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับวันนี้ผมและพี่ต้นต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ